ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สาวๆ พบกับเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเมย์มี 5 ไอเทม must have นะคะ ที่จะช่วยให้เมคอัพของเราเนี่ยติดทนนานตลอดทั้งวันไม่ drop ไม่หมองแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะเมย์ก็ยังมี mini how to มาฝากกันนะคะ ก็เป็นลุคที่แบบว่าเบาๆ สบายหน้าได้ลุคแบบใสๆ ปิ๊งๆ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไอเทม 5 ชิ้นที่เมย์ชอบใช้บ่อยที่สุดในช่วงนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะขั้นแรกนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ พูดถึงบ่อยมากๆเลย ก็คือการเตรียมผิวหน้าของเราให้พร้อมก่อนแต่งหน้านั่นเองนะคะ ถ้าเกิดผิวของเราแห้งลอกนะคะ มันก็จะแต่งหน้าติดไม่ทนนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศร้อนมาก ร้อนแบบตับแตกนะคะ มันทำให้ผิวของเรานะคะสูญเสียความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มีการแห้งลอก แต่งหน้าติดไม่ทนนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ความร้อนนะคะ รวมถึงมลภาวะรอบตัวต่างๆนะคะ เจอทั้งฝุ่นทั้งควันนะคะ และโดยสาวๆที่นั่งอยู่ในห้องแอร์ทำงานออฟฟิศอยู่ในห้องแอร์ตลอดนะคะ นี่แหละค่ะเป็นปัจจัยที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยสูญเสียความชุ่มชื้นได้มากเป็นพิเศษเลยนะคะพอผิวของเราแห้งไม่ชุ่มชื้นใช่ไหมระหว่างวันเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ย drop นะคะเมคอัพ drop ดูหมองคล้ำแต่งหน้าติดไม่ทนนั่นเองค่ะ และในส่วนของการเตรียมผิวนะคะ ตัวที่เมย์ชอบใช้บ่อยมากแล้วก็เคยรีวิวถึงพูดถึงบ่อยมากนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็น favorite ของเมย์อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ Neutrogena Hydro Boost Water Gel นะคะ คือตัวนี้เนี่ยเขามี Moisture Lock Technology นะคะ ก็คือให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้มากขึ้น คือมันเข้มข้นมากๆนั่นเอง เขาบอกว่าเข้มข้นเท่ามาสก์5แผ่นเลยทีเดียว คิดดูว่าการที่เรามาสก์หน้าด้วยมาสก์ชีสอะมันคือการแบบบำรุงผิวแบบเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เมย์เคยแนะนำว่ามาสก์หน้าด้วยมาสก์ชีสทุกๆวันอะผิวมันจะแบบดีขึ้นนะคะ แล้วคิดดูว่าการใช้อันนี้ครั้งหนึ่งมันเทียบเท่ากับมาสก์5แผ่นนะคะ บอกเลยว่าผิวมันชุ่มชื้นแบบ <laughs> เข้มข้นจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะใช้มาตั้งแต่แบบยังไม่เป็นบล็อกเกอร์อะคือสมัยก่อนเคยเป็นช่างแต่งหน้าใช่ปะถ้าเกิดใครเคยติดตามกันมานะคะเมย์จะใช้ตัวนี้นะคะ เตรียมผิวคือลงผิวให้ลูกค้าก่อนที่จะเมคอัพนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันไม่ทิ้งความมันไม่มีความเหนอะหนะแล้วก็ทำให้เราสามารถลงรองพื้นได้ง่าย คือมันจะเกลี่ยแล้วมันจะลื่นนะคะ แล้วก็ผิวมีความชุ่มชื้นขึ้นมาในทันทีเลยนะคะทำให้เราเนี่ยแต่งหน้าต่อได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าตัวนี้นะคะมันเป็นเหมือน moisture ที่สามารถเป็น primer ในตัวนะอย่างที่บอกคือมันจะทำให้เราสามารถแต่งหน้าต่อได้ง่ายขึ้นนะคะ จริงๆแล้วนะคะ moisture ที่สามารถให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าของเราเนี่ยมีเยอะมากนะคะ แต่ว่าบางตัวมันก็อาจจะเหนอะหนะใช่ปะที่เมย์ชอบใช้ตัวเนี้ยคือมันทาลงไปแล้วมันแบบสบายผิวแล้วแบบไม่รู้สึกว่าแบบเหนียวเหนอะหนะคือมันไม่มันไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ชอบก็คือแต่งหน้าต่อได้นะคะ โดยที่แต่งหน้าได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ที่แบบลงรองพื้นก็จะเกลี่ยง่าย หรือว่าลงเป็นแป้งผสมรองพื้นต่อ มันก็จะแบบติดทนมากขึ้นนะถ้าเกิดใครที่หน้าแห้งบางทีลงแป้งลงไปมันจะรู้สึกว่าไม่ติดใช่ไหมคะ แล้วก็จะดูแบบแป้งลอยๆออกจากผิวนะคะ แต่ถ้าเกิดเราลงตัวนี้ก่อนนะคะ เวลาที่เราลงแป้งทับลงไปมันจะเกาะอยู่ที่ผิวกันเลย เดี๋ยวมันจะมาทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวรอดูต่อไปได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขายังช่วยล็อกความชุ่มชื้นนี้นะคะ ให้อยู่กับผิวของเราเนี่ยได้ยาวนานขึ้นถึง 48 ชั่วโมงเลยทีเดียว คืออันนี้บอกเลยว่าเป็นข้อดีมากๆนะคะ บางครั้งเนี่ยเราใช้มอยเจอร์ใช่ไหมมันก็จะรู้สึกชุ่มชื้นแค่ตอนทาแต่พอระหว่างวันไปเนี่ยความชุ่มชื้นมันก็ค่อยๆลดหายไปนะคะเนี่ยแหละค่ะมันทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีการ drop หมองระหว่างวันได้นะคะ เพราะว่าหน้าของเรามันไม่ได้ชุ่มชื้นยาวนานตลอดทั้งวันนั่นเอง ลักษณะของเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะเขาจะเป็นเนื้อเจลนะทาแล้วก็รู้สึกเย็นสบายผิวมาก อันนี้เมย์ชอบมากนะคะ รู้สึกว่าผิวมันชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เนื้อบางเบาไม่ทิ้งความมันเหนอะหนะไว้ที่ผิวเลย สามารถแต่งหน้าต่อได้โดยที่ไม่เกิดคราบค่ะ แค่เตรียมผิวให้ชุ่มชื้นก่อนแต่งหน้านั้นไม่พอนะคะ เพราะระหว่างวันเนี่ยเจอมลภาวะต่างๆ ผิวเราก็จะสูญเสียความชุ่มชื้นไป ถ้าเกิดเราสามารถล็อกความชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งวันเนี่ยเมคอัพก็จะติดทนไม่หมองคล้ำระหว่างวันนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งก่อนแต่งหน้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะเมย์มีเคล็ดลับส่วนตัวแอบมาบอกนะคะ คือตอนก่อนนอนอ่ะเมย์จะลงตัวนี้นะคะ แบบลงแบบชุ่มๆทาพอกไปเลยนะคะ แล้วก็นอนไปเลย เหมือนแบบว่าได้มาสก์หน้าข้ามคืนพอตื่นมานะคะ หน้ามันจะแบบฟินน่าจะแบบนุ่มเด้งแล้วก็แต่งหน้าต่อได้ง่ายมากนะคะ วันไหนที่เราต้องไปงานสำคัญแบบออกอีเวนต์งานแต่งงานไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะ เตรียมผิวตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยนะคะ เช้ามาเนี่ยพร้อมแต่งหน้าสวยเป๊ะแน่นอนค่ะ หลังจากที่เราเตรียมผิวเรียบร้อยนะคะ ก็พร้อมที่จะแต่งหน้ากันแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อให้ได้ลุคนี้นะคะ เมย์ก็จะลงเป็น cream blush ต่อเลย เป็นชมพูแบบน่ารักช่วยให้แบบว่าได้ลุคแก้มชมพูระเรื่อสวยใสเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าช่วยให้เมคอัพเนี่ยติดทนมากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อครีมเนาะ ชิ้นต่อมานะคะก็คือแป้งผสมรองพื้นนั่นเอง เมย์ใช้ของ Babalah นะคะสำหรับใครที่ต้องการแบบว่าวันเบาๆสบายๆนะคะ ไม่อยากลงครีมรองพื้นให้มันหนักหน้านะคะคือเป็นแป้งผสมรองพื้นที่ให้การปกปิดดีมากๆ แต่ว่าไม่รู้สึกหนักหน้านะคะ ต่อมานะคะก็คือไอเทมในการเขียนคิ้วนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดคิ้วโล้นๆแบบนี้ก็ไม่โอเคใช่ไหมคะ Forever นะคะ เป็น liquid เขียนคิ้วเนาะจะเป็นเนื้อครีมอะติดทนมากนะคะ คือสาดน้ำมาเลยค่ะ ไม่กลัวคิ้วไม่หลุดแน่นอนค่ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะก็คือสเปรย์น้ำแร่นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสเปรย์น้ำแร่ของ Freshdrop Pure Mineral Spray นะคะ ขวดเล็กสามารถพกพาได้ไม่หนักกระเป๋านะคะ เวลาที่เหนื่อยๆพอฉีดพ่นไปนะคะ มันก็จะรู้สึกแบบว่า เย็นแล้วก็ <laughs> ตื่นตัวนะคะ ระหว่างวันถ้าเกิดรู้สึกว่าเมคอัพมันเริ่มหมองๆคล้ำๆก็สามารถฉีดพ่นได้ มันก็จะทำให้เมคอัพติดทนมากขึ้นนะคะ ก็ไปลองใช้กันดูเนาะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ 5 ไอเทม Must Have ที่เมย์เอามารีวิวให้ดูกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นไอเทมเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่จะช่วยให้เมคอัพของเราติดทนสวยใสสวยเป๊ะหน้าเด้งไม่ drop ไม่หมองตลอดทั้งวันนะคะ โดยที่แต่ละตัวเนี่ยก็สามารถซื้อได้ง่ายนะคะ ตาม EVEANDBOY เนี่ยก็มีเนาะราคาก็ไม่ได้แพงมากราคาที่แบบ100 200 300 ไม่เกินประมาณนี้นะคะ ส่วน Neutrogena Hydro Boost Water Gel ตัวนี้นะคะ ก็ราคา 499 บาทนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสกินแคร์ที่ราคานี้แต่คุณภาพคุ้มค่ามากๆนะคะ ใครที่มีปัญหาหน้าแห้งแต่งหน้าไม่ติดหน้าหมองคล้ำระหว่างวัน หน้าขาดความชุ่มชื้นผิวขาดน้ำสารพัดนะคะ สามารถใช้ตัวนี้คือเมย์แนะนำเลยว่าต้องมีนะคะมันทำให้ผิวแบบว่าชุ่มชื้นขึ้นจริงๆนะคะ ใครที่ผิวหน้าแห้งแบบเมย์นะคะ จะรู้สึกฟินมากๆนะคะ โดยเฉพาะพอกหน้าตอนคืน ตื่นมาผิวเด้งสุดๆนะคะ ก็ขอฝากอีกครั้งนะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะคะ นอกจากเมคอัพผลิตภัณฑ์สีสันต่างๆ ที่มาช่วยแต่งเติมสีสันบนใบหน้าของเราแล้วนะคะ การเตรียมผิวนั้นสำคัญมากๆนะคะ สาวๆอย่าละเลยขั้นตอนนี้เด็ดขาดนะคะ ผิวสวยผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะแม่ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์และก็ถูกใจสาวๆหลายๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้เมย์ได้นะคะ ส่วนใครที่เพิ่งผ่านเข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเมย์นะคะ จะได้รอติดตามว่าคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากกันค่ะ แล้วก็สามารถติดตามเมย์ได้ในช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ Me.Melissa หรือว่า Instagram Me.Melissa นั่นเองค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย